กูน่ะยังบึนบึนอยู่เนี่ย
โอ้ย
เข่าไปหน่อย
เอ้ยมาทางข้างพี่เสยตัว
กูน่ะอ๋อ
ตายบ่เต้นตามรักเสา โดดตามรักเสาตายบ่
จึ๊บ
โอ้ย โอ้ยเพิ่นละได้แต่ยี่โสม
นี่หม้องนั่งให้นั่งดีปานนั้นก็ยังสิล้มสินั่นอยู่บ่ตัว
เพิ่นละได้แต่ยี่โสม เพิ่นคือบ่ได้ยี่จีนใหญ่เนี่ย
แม่เบิ่งให้ในเด้อนี่ซ่องเนี่ย ซ่องหำน้อยนี่เบิ่งให้ในเด้อ จ้า
อุ้ยแอบเบิ่งเนี่ยสาม้สี่ตัวกูด่ะ
อู ตาน้อยม่วนแม่
เออ
<laughs> ยังยังยังเหงายังเหงา
กูด่ะ ป่า
ปัว โอ้ยได้ตั้งแต่ป่านี่เนาะตัว
มันแต่ไปอีโสบ กินข้าวกับยี่โสบ ตาน้อยเอ้ยกินข้าวกับยี่โสบ เออ
ส่วนป้าจ้อมก็ไม่ได้กิน
ตัวประจำเขาอาจจะเอาไปตายใส่ ซื้อย่างดี กูด่ะโอ้ยแอบ
อืม
รุ่นนี่แหละรุ่นโลสองโลนี่ละ
แม่นไปจีนรุ่นโลอยู่ โลปลาย มันบ่สวดสวดคืออันนั้นเนาะ แตกหมู่บึ้มสวดออกคือบาง โฮมต้มสันสาไคแหน่เว้ยตัวใหญ่ก็ได้มันสิมัน
มันไปแง่งบ่ได้แอบ มันใหญ่
ให้แม่นแปรช่วงเมษานี่สิไข่เด้เนาะ
ใช่
โอ้ตัวนี้แม่ตัวน้อย
ใหญ่ด้วยนี่บึกแท้
มันเสาโงยแล้วบ่ เสาโงยบ่ ตำเพิ่มมานึงโอ้ต่อพ่อ โอ
อะไรเนี่ย
้ ต่อพ่อต่อพ่อ
อะไร อะไรเนี่ย
ปากนี่คือปลาปาก
ปลาปรากก็มาอีสบก็มา
โอ้ปลาปากกับมาเหลือปลาตะเพียนนะบัดนี้
แล้วปลาตะเพียนตัวบัด อีแม่เอ้ยงวดตายหยาแสนสิคมกว่าเขาหัก หมูบักกินห้ามแสนสิตีกระดังเวอร์เด้อแม่เอ้ย
ไข่แล้ว
กองเสียอ้าวไปฟอผู้ใหญ่กัน
กองเสีย กองเสียบ่ไปเกลือฮอดงัวติ
เบิ่งด้วยแอบเบิ่งดูพุ่น
อืม
ฟันกันดูกกเสา
คือปิดเสียงเพลงให้เนาะ
โอ้โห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 
โอ
โอ้โห้โหโห
แม่ใต้ด่างหั่นน่ะ
ใต้ด่าง
เย็ดเข่งไม่ไปแล้ว
มากเข้าไกลออก ยินบ่สาว
จ้า
มั่งคอกไก่ออกเด้อ
วาย
มั่งก็ใกล้เดือนนึงก็สิได้ย่อมันก็ได้ย่อ ถามขายเสาอยู่ตัวนี้
ส่ง ตัวใหญ่ไทยดังล้านกอกหนึ่งเอาโอ้ย เอ็ม
ปลาเข่า
มันต้องมีคนเข้าไปไล่ผู้นึง
โอ้ยผู้ใดแอบไปทำแม่
บ่บ่บ่คือตัวไปรถ
เออ
ผู้ใดลงน้ำแล้ว
คุณเห็นบ่
อ่าผู้ใดลงน้ำแล้วก็เข้าไปไล่ตัวเนาะ
งาน
เออคือมาสั่น กันตัวใดตัวใหญ่ๆก็สิทำทางโอ้ยมันออก <laughs>
อ่า
จังสั่นได้ตู่อีหลีเด้
อ่า น่าไปพุ่น ไม่ยังบึนบันบึนบันถึงแม่นใหญ่บ่
บ่ปลาจีนนี่นั่น มันซุ่มขึ้นนี่จิบหน่อยๆปลาจีนดอก โน่นน่ะข้างเสาน่ะวุ่นวันวุ่นวันอยู่ว่าง เศร้าโตผู้ใดผู้น่ะโอ้ยมึงนี่หมู่นี่
บอกพ่อ
เอ็ม
เฮ้อ
สู้ได้บ่นี่สู้ได้บ่นี่ สิส่วนซะบ่ เอามันสิส่วน
บอกให้มันเข้าไปข้างในจังหน่อย แห้งบักเผา
โอ้น่ะมันปลาจีนเนี่ยบ่แม่นตะเพียนเด้ ถ้าปลาตะเพียนรุ่นนั้นนี่โธ่ พระธาตุอยู่วัดพู้นละหั่น
โอ้ ยบ่มีหม่องยืน เอาบ่บักเผา เอาอีหลีบักเผา
<laughs> วี่มา เบิ่งคนทางหลังเลยเด้อล่ะ
แต่สิมาแถลงเรา
<laughs> โอ้มันตื่นราคานั่นต่ำมันน่ะตัว
โอ้ยเขาแย่สูงกว่าเขาบ่เขา
โอ้ย
เขา
มาเต้นไปหาเจ้าเลยน้อย
มันบ่ทันถึงเจ้าเนาะ
โอ้ยตัวตัวตัว ตัว โอ้โหดอกนี้โอ้ เหลือจักตัว
โอ้
โอ้ย
ปีเตอร์แอปปีเตอร์แอปไม่หยังละปีเตอร์แอป
ได้บ่โอ้สองสามโอ้จินไง
โอ้
เอาท้ายรูปไว้แน่
มันบ่ออกมันมึงตาย
ๆว้าว
โอ้ยขาดแล้ว
อ้า ว้า
โอ้ยมันก็หูจัก
สามตัวได้ตัวเดียว
มันก็หูจักค่ะ
มาแล้วอีเขียวหน้าโน่เป็นยังไงล่ะ
มัน
บุดา
มันห่าวมันโผดเว้ย
โอ้กล่องเสียก็ได้เขียว
มันห่าวมันโผดเนาะ